สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเพียงพัฒน์วชิรพลากรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิพงศ์สิริภาคภูมิครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณิลีลาสิทธวงศ์ครับ
วันนี้เราสามคนจะมารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับ เราไปข่าวแรกกันก่อนเลยครับกำลังขึ้นได้ที่สำหรับเวย์น รูนี่หัวหอกจอมทุ่มเทของปีศาจแดงออกมาเผยว่าแมนยูกำลังเข้าสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ภายในเดือนมกราคมนี้ หลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเปิดบ้านเอาชนะทีมจ่าฝูงของตารางอย่างอาร์เซนอลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของโรบิน ฟานเพอร์ซี่เด็กเก่าปืนใหญ่ ซึ่งชัยชนะนัดดังกล่าวช่วยให้ผีแดงขยับมาอยู่อันดับ ห้า ของตารางและยังลดช่องว่างระหว่างสองทีมมาเหลือเพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้น แถมยังเป็นการหยุดสถิติไม่แพ้ใครนอกบ้าน สิบห้า นัด ของลูกทีมอาร์เซน เวนเกอร์ลงได้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเตรียมใจสถานการณ์ของเวย์น รูนี่ดาวยิงจอมทุ่มเทของปีศาจแดงเหลือสัญญาอีกทีมอีกเพียงแค่ สิบแปด เดือน และยังไม่ได้จรดปากต่อสัญญากับทีมออกไป โดยเดลี่สตาร์สื่อในผู้เมืองผู้ดีเผยว่าเอ็ด วูดเวิร์ดประธานบริหารยังไม่ได้เริ่มเจรจาอะไรกับพอล สแตฟฟอร์ด ตัวแทนของร่างสตาร์ในเรื่องการขยายสัญญาในขณะนี้ เพราะค่อนข้างมั่นใจว่าแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีข้อจะได้รับข้อเสนอระยะสัญญาระยะเวลา สี่ ปีพร้อมหลักทรัพย์มูลค่า ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ที่สโมสรจะยื่นให้ในช่วงปีใหม่นี้อย่างแน่นอน
ข่าวต่อไปครับข่าวของเรอัลมาดริดวิบากของริเบรี่ และ แนว รุกระดับพระกาลชาวฝรั่งเศสของบา เยิร์น มิวนิกชื่อว่าตนนั้นสามารถรางวัล บัลลงดอร์ ได้ เมื่อผลงานตลอดปี สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งสาม นั้นยอดเยี่ยมทั้งในสนาม ทีมชาติและสโมสร ผมไม่กลัว ผมมั่นใจ ผมทำในสิ่งที่ต้องทำไปหมดแล้ว ถ้าคุณดูฟอร์มของผมตลอดปี สองศูนย์หนึ่งสาม คุณจะเห็นว่าผมได้สร้างความ แตกต่างถึงไม่ได้ ทำประตูทุกนัดแต่ก็ทำให้แนวรับคู่แข่งขันเห็น ฟอร์มเสียท่าได้อยู่ไม่น้อย ตลอดปีจนถึงขณะนี้ผมไม่เคยทำพลาดผมโชว์ฟอร์มดีตลอดทั้งปีทั้งกับทีมชาติและสโมสร สิ่งที่เราทำกับบาเยิร์นในฤดูกาลที่แล้วคือประวัติศาสตร์ ริเบรี่กล่าว ทั้ง นี้รางวัลบัลลงดอร์ จะประกาศผู้ชนะในวันที่ สิบสาม มกราคมปีหน้า โดยมีสองคู่แข่งสำคัญอย่าง ลิโอ เมสซี่ บาร์เซโลน่า และคริสเตียโน โรนัลด้า เรอัล มาดริด เป็น เก้า ชิ้นโก
ต่อไปเป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ยายาตูเร่ห้องเครื่องคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงยกย่องเซร์คิโอ อเกโรและอัลวาโร เนเกโรว่าจับคู่ประสานงานแดนหน้าได้อย่างสุดยอดในเกมถล่มสเปอร์และ เล็ก หกศูนย์ เกมดังกล่าวอเกโรและอเกโรเนโก โรรวมถึงเมซุส นาบาสต่างทำกันคนละสองประตู ซึ่งฉายาได้ออกมาชมคู่กองหน้าของทีมว่าเล่นได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆ นี่คือชัยชนะที่สามารถมากของเราเพราะมันเป็นการเอาชนะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก มันเป็นฟอร์มเล่นที่ยอดเยี่ยมของเรา ผมคิดว่าเราเล่นกันได้อย่างสุดยอดมาก เรามีนักเตะบางคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างมหัศจรรย์ให้กับสโมสร และผมคิดว่าคู่กองหน้าของเราก็เล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อมาก พวกเขาสุดยอดจริงๆ ขอบคุณครับ